ควรรู้ก่อนค้ำประกัน การค้ำประกันและหลักประกัน เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผู้ให้สินเชื่ออาจใช้ประกอบการพิจารณาให้สินเชื่อ เพื่อให้มั่นใจว่าหากผู้ขอสินเชื่อชำระหนี้ไม่ได้ สถาบันการเงินยังมีทางที่จะได้รับเงินคืน สถาบันการเงินสามารถยื่นหลักประกันมาขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ที่ค้างอยู่ หรือให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้แทน โดยหลักทรัพย์ที่นิยมนำมาเป็นหลักประกันเช่น เงินฝาก อสังหาริมทรัพย์ โฉนดที่ดิน ในกรณีสินเชื่อที่มีบุคคลค้ำประกัน สถาบันการเงินก็จะพิจารณาถึงความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ค้ำประกันประกอบไปด้วย สิ่งที่ควรทำเมื่อเป็นผู้ค้ำประกัน 1. อ่านเงื่อนไขในการค้ำประกันให้ละเอียด 2. ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขอบเขตความรับผิดชอบในฐานะผู้ค้ำประกัน 3. ตรวจสอบความถูกต้องของวงเงินและประเภทของสินเชื่อที่ค้ำประกัน โดยที่ระบุไว้ในสัญญา ซึ่งแบงก์ชาติกำหนดว่าจะต้องระบุวงเงินของเงินต้นที่ค้ำประกันในสัญญาให้ชัดเจน และห้ามทำข้อตกลงว่าให้ผู้ค้ำประกันทำสัญญาค้ำประกันแบบไม่จำกัดจำนวน 4. ให้รับผิดแทนลูกหนี้ ในกรณีที่ลูกหนี้หนีหนี้แล้วเท่านั้น 5. หากสงสัยอะไร รีบถามก่อนลงชื่อในสัญญา